สวัสดีครับพี่น้องชาว PES Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้อง PES Mobile เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำโหมดฝึกซ้อมนะครับหรือ Free Training นั่นเองนะครับแล้วก็เมนูต่างๆในโหมดฝึกซ้อมนะครับก่อนอื่นให้พวกเราคลิกไปที่คำว่า Club Host ตรงนี้นะครับตามลูกศรเลยนะครับ แล้วกดที่คำว่า Practice ตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ แล้วให้พวกเรากดคำว่า Free Training ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ อ่ามันก็จะมาหน้า เมนู ของโหมด Free Training นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละเมนูนะครับ ให้พวกเรา ดูนะครับ อันแรกเลยนะครับ Attacking Practice ตัวนี้นะครับก็คือ อ่าเราซ้อมกับทีมของเราเองนะครับ มีทีมของเรา ทีมเดียวที่อยู่ในสนามนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรา อยากออก จากเมนูนี้ หรืออยากเปลี่ยนโหมดฝึกซ้อมให้พวกเรากดตรงนี้นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ กดหยุดตรงนี้นะครับ แล้วไปที่คำว่า Practice List ตรงนี้นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ มันก็จะมาหน้าเดิมให้พวกเรานะครับ ต่อไป Practice Match ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นโหมด เมนูที่มีทีมบอท มาให้เราฝึกซ้อมนะครับกับทีมเรานะครับ ถ้า สมมติว่าเราอยากเปลี่ยนเหมือนเดิมครับ ไปกดที่คำว่า หยุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่คำว่า Practice List ตรงนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เมนูฟรีคิกนะครับ กดเข้าไปเลยตรงนี้นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ คือการเตะฟรีคิกนะครับ เราสามารถเลือกมุมในการเตะฟรีคิกได้นะครับ ตรงนี้นะครับหรือว่าเลือกมุมตรงนี้นะครับ ถ้าถือว่าได้มุมการเตะแล้วนะครับ ให้กดคำว่า confirm ตรงนี้นะครับ มันก็ จะมาหน้านี้นะครับ ถ้าสมมติว่า เราอยากเปลี่ยนคนเตะนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า set piece taker ตรงนี้นะครับ นะครับ มันก็จะสามารถเลือกนักเตะในการยิงฟรีคิกของเราได้นะครับ หรือว่าอยากได้โรนัลดินโญ่ก็ กดเข้าไปเลยนะครับ ที่ตัวนักเตะนะครับสมมติว่าเราอยากได้ วิวที่กว้างขึ้นก็กด switch view ตรงนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วเราก็เตะไปนะครับ ก็ไปเลย ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ กด confirm เหมือนเดิม นะครับ มันก็จะมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค พอเราอยาก เปลี่ยนโหมดฝึกซ้อมเราก็กดหยุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปกดที่คำว่า Practice List ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายนะครับ Left corner kick ตรงนี้นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ กดไปเลยมันก็ จะมา มุมเตะมุมให้เรานะครับ ฝึกซ้อมเตะมุมให้เรานะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนคนเตะ แล้วก็กดที่คำว่า Set Piece Taker ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ นะครับ ว่าอยากเปลี่ยนเนม่าอ่าก็กดที่ ที่ตัวเนม่าเลยนะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับ short corner ตรงนี้นะครับ ก็คือเลือกให้ให้นักเตะเข้ามานะครับเผื่ออยากเล่นลูกสูตรอะไรแบบนี้นะครับ นะครับ นักเตะก็จะ วิ่งไปหาตัวที่เตะมุมของเราใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าอยากเล่นลูกฝูดเอ่อลูกสูตรนะครับ อ่า เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ short corner นะครับ นักเตะก็จะวิ่งเข้าไปนะครับ อยากปั่นโค้งๆอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าดูว่าอยากได้มุมกว้าง เราก็กด switch view ตรงนี้นะครับนะครับ มันก็จะเลือกมุมให้เราเห็นไหม มุมกว้างมุมสูง มุมต่ำอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าว่าอยากเปลี่ยนเมนูกดเหมือนเดิมครับ ตัวหยุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Practice List ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น right corner kick ก็คือเตะมุมทางด้านขวานะครับ ผมก็จะเอานักเตะเท้าซ้ายมาเตะนะครับ เมื่อกี้ผมเอานักเตะเท้าขวาไปเตะนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะโค้งเข้าไป หรือจะเล่นลูกสูตรจะปั่นโค้งๆอะไรแบบนี้ เหมือนเดิมครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ อยากเปลี่ยนนักเตะมาเตะนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เผื่อคนยังไม่รู้นะครับ short corner เหมือนเดิมครับ นักเตะก็จะวิ่งเข้ามาหา นะครับ เนี่ยครับโรนัลดินโญ่ก็จะวิ่งมาหาเนย์ม่าร์เห็นไหมครับ ถ้าอยากได้มุมกว้างมุมสูงก็กด switch view ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไป กดหยุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Practice List นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตามลูกศรเลยครับ รูปสตั๊ดตรงนี้นะครับ Penalty Kick Kicker ตรงนี้นะครับ ก็คือเราเตะจุดโทษ กับบอทนั่นเองนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นบอทนะครับ ส่วนตัวนักเตะก็จะเป็น ทีมของเรานะครับนะครับ เดี๋ยวเตะให้ดูลูกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ สำหรับเมนูนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนก็กดหยุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Practice List ตรงนี้เหมือนเดิมครับ สุดท้ายนะครับ Penalty Kick Goalkeeper นะครับ อันนี้เราจะซ้อมผู้รักษาประตูของทีมเรานะครับ ส่วนนักเตะก็จะเป็นทีมของบอทนะครับ โอเคเห็นไหมครับ เตะให้ดู เซฟไปอเล็กซอน เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเมนู ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ ตรงนี้นะครับ กดจุดเหมือนเดิม แล้วก็ Practice List ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเมนูข้างหน้าตรงนี้นะครับผมจะแนะนำ Control List ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ปุ่ม Control อะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ Control ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ ต่อไปก็คือ General เอ่อ General Setting ตัวนี้นะครับ รูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับ จะเป็นการปรับปุ่ม Control ของเรานะครับ ที่ผมได้ทำคลิปให้พวกเราดูแล้วนะครับ การตั้งค่าปุ่มอะไรแบบนี้นะครับ Play Setting นะครับ โอเค ต่อไป Camera Setting นะครับ มุมกล้องนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็น Dynamic Wide ตรงนี้นะครับ Stadium อ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยครับ ส่วนผมก็จะเลือกอ่า Dynamic ไว้นะครับ ก็จะมีมุม wide ก็มีนะครับ มุมใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ long นะครับอ่าโอเคนะครับ ส่วนผมก็จะเป็นผมชอบ Dynamic Wide นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ปรับเองนะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นเมนู Sound Setting นะครับ ปรับ Sound เสียงนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสียงเมนูคลิกเมนูนะครับเอฟเฟกเมนูของเราเสียงติ๊กติ๊กติ๊กอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นเสียงเพลงนะครับ Music Volume นะครับตรงนี้ก็จะเป็น In Match Audio Setting จะเป็นเสียงกองเชียร์ เสียงบรรยากาศในสนามนะครับ ส่วนข้างล่าง Commentary นะครับ จะเป็นเสียงคนพากย์นะครับหรือผู้บรรยายนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสมมติว่าเราฝึกซ้อมเสร็จแล้วนะครับ ให้ถ้าอยากอยากจะออกไปเมนูหน้าหลักนะครับ ให้พวกเรากดที่คำว่ารูปรูปบ้านตรงนี้นะครับ กดที่คำว่า Top Menu ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า Process ตรงนี้นะครับ โอเค มันก็จะออกเป็นหน้าเมนูหลักให้เรานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเราสามารถไปเล่นในโหมดฝึกซ้อมได้อย่างไรอะไรแบบนี้นะครับสำหรับมือเก่าที่เล่นมานานแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ